มาละ รอบเนี้ย ลุ้นพรีเมียร์ลีกครับ พรีเมียร์ลีกแล้วก็ พรีเมียร์ลีก พรีเมียร์ลีกห้าดาวโอเคห้าดาวและ เสื้อแดง เสื้อ
CookieLand Shop รับเติมเกม eFootball และเกมอื่นๆ อีกมากมาย ถูกกว่าเติมเอง เติมไวสายฟ้าแลบต้องที่ CookieLand Shop ให้บริการ เก้าโมงเช้าถึงตีหนึ่ง สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับ
สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้พาทุกคนมาตามล่าอาเรฮันโด กานาโชครับ เจ้าหนูวัย สิบเก้า ปีเพิ่งตีลังกา overhead cross เออไม่ใช่ overhead cross overhead ใส่ท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันครับ จากแมนยูถล่มเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา สามศูนย์ ทุกคน แต่ก่อนจะไปดูร่างล่าสุด ผมจะพาทุกคนไปดูร่าง standard ของเขาก่อน ว่าเขามี skill หรือค่าพลังเป็นยังไงบ้าง มาตามมาครับ กานาโช กานาโช แล้วอาเรฮันโด กานาโชครับ วัย สิบเก้า ปีทุกคน ดูก่อน เป็นปีก ปีกสูงนะ แอล ดับเบิลยู เอฟ ครับ แล้ว playstyle เป็น Prolific Winger เป็นปีกธรรมชาติครับ เล่นได้สองฝั่ง ฝั่งขวานี่อ่อนหน่อยเนาะ ฝั่งขวานี่ ค่าพลังตกนะครับ แล้วฝั่งซ้ายเล่นได้ทั้งปีกบนปีกล่างนะ แอล ดับเบิลยู เอฟ อาร์ อ่ะ แอล ดับเบิลยู เอฟ แอล เอ็ม เอฟ นะครับ Prolific Winger แสดงผลในตำแหน่งปีกซ้ายปีกขวาทั้งสองฝั่งนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าจำผิดก็ต้องขออภัยครับ แล้วไปดู การใช้เท้าครับ กานาโชถนัดเท้าขวา การใช้เท้า ข้างไม่ถนัดก็ใช้ได้นะ ประมาณ สามสิบสี่ เนาะ แล้วใช้บ่อยด้วยครับ เท้า ฟอร์มการเล่นอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานครับ ค่าความฟิตอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะ แล้วดู skill ทุกคน skill ร่าง standard มีแค่ สาม skill นะ Set Fence skill เลี้ยงบอล long range curler skill ปั่นโค้ง และ gamesmanship skill เรียกฟาวครับ อ่า มาครับ แล้วไปดูร่างล่าสุดทุกคน ร่างล่าสุด นี่เลยครับ Player of the Week ประจำสัปดาห์นี้ มากันอยู่ สิบเอ็ด ตัวเปิดได้ สาม ครั้งทุกคน จริงๆแล้วน่าจะมีกิจกรรมอยู่นะ ให้เราไปเปิดเล่นแล้วเอารางวัลมาเปิดฟรีหนึ่งครั้งนะ คิดว่านะ ปกติแล้วจะเป็นแบบนั้นใช่ไหมเดี๋ยวเข้าไปดูครับ ตัวอื่น ก็ มีที่น่าสนใจอยู่ก็โรดิโก้ครับ แล้วก็เปาตอเลสนะ ตัวนี้ตัน เก้าสิบเจ็ด โรดิโก้ตัน เก้าสิบแปด ตัวเดียวมั้ง แล้วก็เดเบเล่ ตัน เก้าสิบแปด หรือเปล่า ไม่แน่ใจครับตัวนี้ แล้วบูโน่กิมาไล ตันอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด นะครับ อ่ะเป็น anchorman นะตัวนี้ของนิวคาสเซิลครับ แล้วรุ่นพี่ไคฮาเวตครับ ยิงประตูเดียวประตูโทนให้อาร์เซนอลชนะ จะไม่ได้ละ <laughs> สัปดาห์ที่ผ่านมานะ ก็ซื้อมาเพื่อเกมนี้โดยเฉพาะนะครับ นอกนั้นก็เป็นไม้เมยองของมิลานครับ ก็เห็นกันอยู่บ่อยๆนะ ไม้เมยองมาอยู่บ่อยนะ แล้วก็ตัวนี้ไม่รู้จักนะ ตัวนี้เซนเตอร์แบ็กมันชินี่ของโรม่า แล้ว ตัวนี้ ผมไม่แน่ใจ ไม่รู้จักตัวนี้อายุยี่อายุสามสิบหกปี จอร์จหลุยโมราเลสเหรอ ถ้าอ่านเสียงเอาเสียงผิดก็ต้องขอไปนะครับ แคนเดว่า ตัวนี้ก็ไม่รู้จักนะ ของอิตาลีแล้วไปสำรวจร่างล่าสุดของอเลฮันโด กานาโชครับ เจ้าหนูวัย สิบเก้า ปี ตีลังกา overhead ใส่ท็อฟฟี่สีน้ำเงิน เอเวอร์ตันครับ นี่ ดูสไตล์ครับทุกคน playstyle hole player ทุกคน playstyle hole player แสดงผลในตำแหน่ง ปีกต่ำ แอล ดับเบิลยู เอฟ ไม่ใช่ แอล ดับเบิลยู เอฟ แอล เอ็ม เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอส แล้วก็ ซี เอ็ม เอฟ นะ ถ้าจะไม่ผิด เดี๋ยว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 ลองไปดูด้วยกันเนาะ ซี เอ็ม เอฟ หรือไม่ก็ เอ เอ็ม เอฟ นี่แหละ เดี๋ยวพาไปดูครับ แต่ว่ามาดูตรงนี้ก่อนครับทุกคน โอ้โห มาดูที่ speed ครับ โอ้ speed ถ้าลงทีมแล้ว speed ตัน เก้าสิบเก้า speed ต้น เก้าสิบเก้า ถ้า boost เทนฮาก ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยจ้ะ โอ้โห balance balance ก็ลงทีมก็ เก้าสิบเอ็ด นะ โอ้ การใช้เท้าข้างไม่ถนัดก็ใช้ได้ สามสิบสี่ ครับ ใช้ค่อนข้างบ่อยนะ แล้วฟอร์มการเล่นก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานค่าความฟิตอยู่ในเกณฑ์ปานกลางครับ ที่น่าสนใจเพิ่มไปอีกก็คือ ตอนนี้มี skill ตัวนี้ร่างนี้มี skill เพิ่มขึ้นมาอีก สาม skill ครับ นอกเหนือจาก สาม skill แรก เป็น skill อ่ะ เดี๋ยวก่อน skill ของเอ่อร่าง standard มี Six Defense แล้วก็ Long Range Curler แล้วก็ Gamesmanship skill ด้านล่างสุดนะครับ แล้วเพิ่มขึ้นมาอีก สาม skill ก็คือ skill ยิงลูกท่ายากครับ Acrobatic Finishing First Time Shot ยิงจังหวะแรกและ One Touch Pass จ่ายบอลจังหวะเดียวครับ โอ้โหสวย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 อยู่สวยอยู่ ตัวนี้อยากได้อยากได้ ทำ full แมนยูไว้แล้วทุกคน เตรียมทีมไว้ให้แล้วนะ เดี๋ยวก่อน เตรียมทีมไว้แล้วครับ นี่ เตรียมตำแหน่งไว้ให้แล้วครับ ปีกบน แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าจับไปเล่นตำแหน่งนี้ก็อาจจะเป็น off style เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าสไตล์นี้เขาแสดงผลในตำแหน่งไหน Hole Player จะได้ดูพร้อมๆกันเลยครับ ถ้าผมบอกไปผมอาจจะจำผิดก็ได้ <laughs> สไตล์ Player Style Player Style อยู่ตรงไหน Player Style โอเค เอาไม่ใช่ โอเค Player Style ครับ มาครับไปดูที่ Hole Player นะ Hole Player Hole Player เจอละทุกคน แสดงผลในตำแหน่ง เอส เอส เอ เอ็ม เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ แอล เอ็ม เอฟ และ ซี เอ็ม เอฟ ครับ เหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้เลยเนาะ เอส เอส เอ เอ็ม เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ แอล เอ็ม เอฟ และ ซี เอ็ม เอฟ นะครับ โอเค ไปกันครับ จับไปเล่นปีกบน จะเป็น off style นะ แอล ดับเบิลยู เอฟ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ เป็น off style นะครับ มา ไปดูกิจกรรมว่ามีรางวัลให้เปิดให้เล่นแล้วก็ไปเปิดไหม ถ้ามีก็ตรงนี้แหละครับผมว่านะ นี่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 เวอร์ไวตรงนี้ทุกคน ไปดูก่อน จะใช่ไหมไปดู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  ทำให้ได้ สามพัน แต้ม ก็เปิดได้หนึ่งครั้งครับนี่ เชียงดิวเวอร์ไวนะ โอ้โห แต่ก่อนอื่นผมยังไม่ได้เล่นไง แต่อยากเปิดแล้วล่ะ จัดเลยครับ จัดเลยแล้วกัน มา เตรียมไว้ให้แล้ว เตรียมไว้ให้แล้ว โอเค อย่าลืมเข้าไปเช็ค Novelty Contract นะทุกคน จะหมดอายุเมื่อไหร่บอกด้วยบอกด้วย นี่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 จะหมดอายุของผมจะหมดอายุวันที่แปดนะ ห้าดาวนะ ตัวอื่นอย่างอื่นไม่เสียดายครับ แต่เสียดายห้าดาวนะ วันที่แปดธันวาก็น่าจะทันอยู่เนาะ เพราะว่าอัปเดตอะไรอะ Match Pass วันที่เจ็ดใช่ไหม ก็วันที่แปดก็คงจะเปิดทันแหละครับนะ พร้อมกับ patch ใหม่ V เวอร์ชัน สามจุดสองจุดศูนย์ โอเค เรามาล่าอาเรฮานโด กานาโชกันครับ โอ้โห ดอกแรก เอาไงดี ขอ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 หนึ่ง สองและสามครับ มา ไปครับ ลุ้นพรีเมียร์ลีกก่อนเลย เจ้าหนูอาเรฮันโด กานาโช และโอ้โหไปที่สเปน ไปที่สเปน ห้าดาวที่สเปน และโรดิโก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 สิครับ โอ้โห สวยอยู่ ได้ได้ได้ ใช้ได้ใช้ได้ ได้อยู่ได้อยู่ ค่าพลังน่าจะสวยอยู่นะ ไม่ได้ส่งเมื่อกี้เนาะ เก้าสิบห้า ลงทีมแล้วได้ เก้าสิบแปด นะครับตัวนี้ อืมมาแล้ว มาแล้ว โอเค ได้อยู่ ได้อยู่เจ้าหนูโรดิโก้ เอาอีกที โอ้โห ตัวแรกเลยครับ หนึ่ง สอง สาม ไม่เป็นไร หนึ่ง สอง สาม แล้วกดที่เป้าตัวเลขหนึ่งครั้ง มา นี่แหละ ออกละ มาละ รอบเนี้ย ลุ้นพรีเมียร์ลีกครับ พรีเมียร์ลีก แล้วก็ พรีเมียร์ลีก พรีเมียร์ลีก ห้าดาว โอเค ห้าดาว และ เสื้อแดง เสื้อแดงเบอร์สิบ เจ็ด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  โอ้โห มาแล้วเจ้าหนูอะไรฮันโดกานาโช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  ใครอยากใช้สูตรจัดไปครับ <laughs> ว้าว สุดๆครับพอเลยหยุดเลย สองร้อยทอง จบๆไปครับ อื้อหือ โอ้โห ทุกคน ถ้ามีเสียงอะไรเล็ดลอดไปต้องขออภัยนะครับ โอ้โห นี่เด็กผีมันต้องแบบนี้ ถึงแม้ว่าช่วงหลังฟอร์มแมนยูจะเหมือนรถไฟเหาะตีลังกาก็เหอะ ยังไงก็เชียร์ ยังไงก็รักครับ <laughs> โอเคทุกคน เอา อยู่ไหนละจ๊ะ เรียบร้อยครับ อือหือ สูตรนี้เป็นไงครับ สูตรนี้เป็นไง สูตรนี้เป็นไง แอล ดับเบิลยู เอฟ ได้ เก้าสิบห้า นะ แล้วไปดูซิ เอ เอ็ม เอฟ ได้เท่าไหร่ อ๋อ ไม่ได้ครับ เอ เอ็ม เอฟ ไม่ได้เลย ซี เอฟ ได้ไหม ซี เอฟ ก็ไม่ได้นะ แล้วดูหน้าเป้า หน้าเป้าได้ไหม หน้าเป้าได้ เจ็ดสิบเอ็ด นะทุกคน แล้ว เอส เอส ได้เท่าไหร่ เอส เอส ได้ เจ็ดสิบสอง นะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน อย่าลืมครับ Hole Player แสดงผลในตำแหน่ง เอส เอส อาร์ เอ็ม เอฟ แอล เอ็ม เอฟ ซี เอ็ม เอฟ และ เอ เอ็ม เอฟ เท่านั้นนะ จับเล่นปีกบนเป็น Off Style นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ FORFUN Channel ผมทำได้ คุณก็ทำได้ ขอให้เปิดได้ตัวที่ต้องการครับ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บาย